ทุกคนเมื่อเราได้ผิวปลอมนี้มาเรายังไม่ต้องรีบทาเลมนะใช่ค่ะเรายังไม่ต้องรีบทาเลมแล้วเราจะพ่นน้ำลงไปที่ผิวปลอมก่อนพ่นน้ำแบบนี้ลงไปที่ผิวปลอมจากนั้นก็นำไปติดกับผิวของเราแล้วจัดตำแหน่งให้ตรงตามที่เราต้องการถ้าคุณอยากให้จมูกของคุณสูงขึ้นนิดหน่อยเราก็สามารถติดให้สูงขึ้นอีกนิดหน่อยถ้าเราแค่อยากให้จมูกไม่สูงเกินไปให้ต่ำลงอีกนิดหน่อยเราก็สามารถติดในตำแหน่งกลางนี้นิดหน่อย เราจะปรับตำแหน่งของผิวปลอมให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทาเลมแล้วติดมันแล้วสำหรับเลมนี้ถ้าใครที่มีไดร์เป่าผมอยู่ที่บ้านเราจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าขณะทาเลมเราจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเมื่อตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเมื่อแน่ใจว่าตำแหน่งถูกต้องแล้วเราถึงจะทาเลมเริ่มจากตำแหน่งปลายจมูกของเราบริเวณด้านบนใช้หัวแม่มือเพื่อกดที่ตำแหน่งที่เราต้องการติดแล้วกลับผิวปลอมนี้แล้วเราจะทาเลมที่นี่เริ่มจากการทาที่ผิวของเราทาให้เรียบแบบบางๆอย่าทาทันทีให้หนานะถ้าทาหนาไปตั้งแต่แรกผิวปลอมนี้เลมนี้จะแห้งได้ยากมันจะเกิดจุดสีขาวๆเป็นก้อนถ้ายังไม่แห้งจุดสีขาวนี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเล็กๆที่นี่และจะหลุดง่ายมาก เราใช้พัดลมหรือใช้พัดลมตัวเล็กหรือไดร์เป่าผมใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งคือหลังจากเราติดตั้งตำแหน่งให้เรียบร้อยเราทาเลมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มประติดประต่อขึ้นไปนิดหน่อยจากนั้นเมื่อติดเลมต้องกดเลมให้เรียบใช้ปลายนิ้วของเราพอด้านบนติดเรียบร้อยแล้วเราก็กลับด้านล่างขึ้นถ้าผิวของทุกคนมีน้ำอยู่ช่วงนี้ให้ใช้กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดน้ำให้แห้งแล้วเราถึงจะทาเลมอีกครั้งทาเลมต้องบางเบาทานิดหนึ่งทีละนิดและต้องทาที่รอยต่อด้วยนะจากนั้นเราจะไปติดปลายจมูกให้แน่นให้แน่นที่ตำแหน่งที่เราเพิ่งติดเมื่อเราติดได้เกือบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้แหนบเพื่อเปิดผิวปลอมนี้จากนั้นทาเลมอีกนิดหนึ่งแล้วยังทาที่ตรงช่องว่างของผิวปลอมด้วยเราก็ต้องทาเลมด้วยแล้วเราก็ทาเลมบนผิวปลอมอีกนิดเมื่อตรงสองด้านทาเลมเสร็จแล้วเราจะเป่าเลมบนผิวปลอมให้แห้งเห็นไหมคะถ้าด้านบนมีจุดสีขาวอย่าไปติดนะยังไม่แห้งนะหลังจากแห้งแล้วค่อยทาเลมอีกครั้งแล้วที่ขอบบางนี้ทาเลมแล้วข้างในอาจมีอากาศอยู่บ้างนะเด็กๆเวลาติดสิ่งนี้ต้องจำไว้นะว่านี่มีเลมอยู่เห็นไหมเห็นรูเล็กๆนี้ไหมนี่คือลูกโป่งเล็กๆของเราเป็นจุดที่ยังไม่ได้ติดเลมเราต้องใช้ปลายของแปรงเล็กนี้เราต้องใช้ปลายของแปรงเล็กนี้ต้องกดออกไปด้านนอกนะจนถึงขอบบางๆตรงนี้แล้วตอนนี้เราก็ติดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะเริ่มกดกลางๆของเลมเมื่อนั่นแล้วเราจะใช้อุปกรณ์แหนบกดเบาๆถ้าใช้มือไม่สะดวกใช้แหนบกดขอบให้แน่นจากกลางไปด้านข้างอย่างช้าๆแบบนี้เพื่อให้ติดแน่นจากนั้นตำแหน่งปลายจมูกเป็นจุดที่หลุดง่ายที่สุดจุดนี้ต้องติดให้แน่นนะเมื่อเรา